สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็นฟุตบอลของคืนวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนนะครับก็จะเริ่มกันด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านเชลซีครับเล่นกันที่ Gtech Community Stadium นะครับบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดเกมล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลมาครับ2-1 ขณะที่เชลซีครับเปิดบ้านเฉือนชนะสเปอร์มา 1-0 ครับเชลซีเริ่มเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในฟุตบอลลีกและก็บอลถ้วยครับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับที่พวกเขามีลุ้นอยู่ในยุโรปเกมนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของเชลซีนะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดกลับเล่นในบ้านอีกครั้งพวกเขาเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดก็เกมนี้ครับอย่างน้อยก็ไม่น่าแพ้ครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะออกมาผลออกมาน่าจะเสมอกันแบบสนุกครับ2-2 คู่ต่อมาครับฟูลแลมจะพบกับลิเวอร์พูลครับที่คราเวนคอตเทจครับฟูลแลมแพ้มา2เกมติดนะครับทั้ง FA คัพและก็พรีเมียร์ลีกครับโดยพรีเมียร์ลีกนั้นแพ้กับอาร์เซนอลไปครับส่วนลิเวอร์พูลพวกเขาเพิ่งชนะเอเวอร์ตันมา 1-0 ครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับก็เกมนี้ได้เป็นทีมเยือนมาเยือนฟูลแลมฟูลแลมเล่นในบ้านแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นความหวังอย่างมากครับสำหรับทีมที่ตามมาอย่างอาร์เซนอลครับว่าจะหยุดความร้อนแรงของลิเวอร์พูลได้ครับแต่ถ้ามองจากเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับก็คิดว่าฟูลแลมก็แข็งแกร่งครับเล่นในบ้านพวกเขาแพ้ยากครับแล้วก็มีโอกาสที่จะยันเสมอลิเวอร์พูลได้ครับ1-1 คู่ต่อมาครับเป็นเกมลาลิก้าสเปนบ้างนะครับคู่นี้ 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับเป็นเซบีย่าครับที่จะเล่นที่รามอนซานเชสปิสควนครับเจอกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับทั้ง2ทีมฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับเซบีย่าแพ้มา2เกมติดครับขณะที่แอตเลติโกมาดริดนั้นก็5เกมหลังสุดทุกรายการไม่ชนะใครเลยนะครับเหลือเชื่อมากๆครับและเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับบาร์เซโลนาไปครับ0-1ครับในโคปาเดเรครับเกมนี้ก็หวังครับว่าทางด้านแอตเลติโกมาดริดนั้นจะตั้งหลักได้ครับแล้วก็พลิกสถานการณ์บุกมาเฉือนเอาชนะเซบีย่าได้ครับ2-1ครับคู่ต่อมาครับโรม่าจะเล่นในบ้านครับที่ซาริโอโอลิมปิโกนะครับในกรุงโรมครับพบกับทางด้านยูเวนตุสคู่นี้เป็นคู่ใหญ่ครับโรม่าชนะ4จาก5เกมหลังสุดนะครับชนะ4แพ้1ส่วนยูเวนตุสนั้นก็ชนะ2แล้วก็แพ้3นะครับเกมล่าสุดโรม่าบุกชนะเลเช่มา 1-0 ขณะที่ยูเว่พวกเขาก็เปิดบ้านชนะเจนัวมา 1-0 เหมือนกันครับคู่นี้ตามสถิติแล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับและเกมนี้ก็เชื่อว่าโรม่าก็น่าจะทำได้แบบนั้นครับด้วยการเฉือนเอาชนะยูเว่ไปครับ1-0นะครับคู่ต่อมานะครับก็เป็นคู่สุดท้ายคู่เอกประจำวันนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์ครับที่พรีเมียร์ลีกนะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ 22:30 น.แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเจอกับแมนซิตี้ครับคู่นี้ถ้าใครจำกันได้เนี่ยในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเป็นแมนยูไนเต็ดที่บุกไปชนะแมนซิตี้ได้ 2-1 นะครับถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยครับของยุคใหม่ครับของรูเบนอโมริมก็เกมนี้มาเจอกับทางด้านซิตี้อีกครั้งครับสำหรับยูไนเต็ดและได้เล่นในบ้านด้วยนะครับยูไนเต็ดฟอร์มล่าสุดเพิ่งแพ้ฟอเรสต์มาครับ 1-0 ค่ะที่ซิตี้ชนะมา2เกมติดนะครับทั้งบอลมัดในบอลถ้วยเอฟเอคัพแล้วก็ชนะเลสเตอร์ในเกมล่าสุดครับ 2-0 ครับก็อย่างก็ตามคู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์ครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนและก็เชื่อว่าบรรยากาศของเกมตื่นเต้นแน่นอนครับแล้วก็เกมนี้ก็เชื่อว่ามีโอกาสจบด้วยการเสมอกันสูงนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการเสมอที่มีสกอร์เยอะด้วยครับเชื่อว่าเกมนี้ครับแมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้จะเสมอกันด้วยสกอร์ 2-2 ครับนี่เป็นทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ